สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว OPPO A5x สมาร์ทโฟนที่สุดของความทนทาน ใช้งานยาวนานครบจบในเครื่องเดียว มาพร้อมกับ OPPO Pad SE เต็มอิ่มทุกความบันเทิงในราคาสุดคุ้ม ซึ่งถ้าหากว่าใครกำลังมองหามือถือหรือแท็บเล็ตที่ราคาไม่แพงมาก สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะ ผมขอแนะนำ2รุ่นนี้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอาแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว OPPO A5x กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเน้นมาที่รุ่นนี้เป็นหลักนะ ซึ่งสีที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ โดยที่สีแรกที่ผมถืออยู่นะครับจะเป็นสีขาวนะซึ่งฝาหลังเนี่ยจะดีไซน์เป็นแบบงานด้านนะครับ มี glitter ทั่วฝาหลัง ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีสีฟ้าและสีชมพูที่ฝาหลังด้วยนะ ดูสวยไปอีกแบบเลยครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะเรียบเนียนไปกับฝาหลังนะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะ จะดีไซน์เป็นงานด้านเหมือนกัน พร้อม glitter เนี่ยทั่วฝาหลังนะครับ เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยดูสวยไม่แพ้กับสีขาวเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยละกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะ ซึ่งปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะ ซึ่งรุ่นนี้ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบ 3 สล็อตครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคน รุ่นนี้ทางแบรนด์เขาเน้นมาในเรื่องของความแข็งแกร่งทนทานของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยทนทานมาตรฐานเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานเลยนะ พร้อมผ่านการรับรองมาตรฐานทดสอบการตกกระแทกจาก 2 สถาบันนะครับ ด้วยวัสดุดูดซับแรงกระแทกและโครงสร้างเสริมพิเศษทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทนต่อการตกที่ระดับความสูงไม่เกิน 1.8 เมตรได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ลอง test มาเนี่ยต้องบอกว่ามันแกร่งจริงๆนะ ตกเนี่ยไม่มีแตกเลยครับ ส่วนในเรื่องของค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับรอบนี้รุ่นนี้ได้มาดีกว่าตัว Oppo A3X นะรุ่นนี้มาพร้อมกับค่ามาตรฐานการกันน้ำ IP65 นะครับก็คือกันพวกละอองน้ำละอองฝนซึ่งมาพร้อมกับการดีไซน์ซีลกันน้ำพิเศษเฉพาะจุดนะครับอย่างบริเวณพอร์ตชาร์จช่องหูฟังหรือว่าถาดใส่ซิมครับต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับทุกคนที่รอบนี้อัปเกรดความจุเพิ่มขึ้นมาเป็น 6,000 มิลลิแอมป์นะครับถ้าไปเทียบกับรุ่นเก่าอย่างตัว A3X ได้เพียงแค่ 5,100 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 5 ปีเลยนะและรับประกันสุขภาพแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับว่าจะไม่น้อยกว่า 80% ครับและตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็ว 45 วัตต์ SuperVOOC นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้มีการทดสอบการใช้งานจริงมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าหากว่าเป็นการดูหนัง 30 นาทีนะครับผมเปิดแสงหน้าจอ 50% นะแบตเตอรี่เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 3% เท่านั้นเองนะครับและถ้าหากว่าดูหนัง 60 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงไปเพียงแค่ 7% เท่านั้นเองนะครับมาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างทุกคนผมเปิดแสงอยู่ที่ประมาณ 50% นะเล่นเกม 30 นาทีนะครับแบตเตอรี่ลดลงไปอยู่ที่ 9% นะครับและถ้าหากว่าเล่นเกม 60 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงไปเพียงแค่ 16% เท่านั้นเองนะครับถือว่าแบตอึดมากๆเลยนะและตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับชาร์จแบต 30 นาทีเนี่ยเท่าที่ผมได้ลอง test การใช้งานจริงมานะก็ได้แบตเตอรี่มาที่ 30% นะครับ ชาร์จแบต 60 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 60% และชาร์จแบต 90 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 87% นะครับ และชาร์จแบต 109 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ก็ได้แล้ว 100% ครับก็ถือว่าใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยไม่นานเลยนะ อ้าวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ AI นะครับผมอยากจะนำเสนอจริงๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับราคาค่าตัวเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะ แต่ว่าคุณสมบัติที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าได้มาดีเหมือนกับรุ่นพี่เลยครับ ซึ่ง AI ของรุ่นนี้นะครับสามารถลบคนลบวัตถุได้อย่างเนียนตาเลยครับ รูปแรกเนี่ยผมจะลบคนที่อยู่ด้านหลังนะ โดยเข้าไปที่ตัว AI Editor นะครับเข้าไปที่ตัว AI Eraser นะเลือกลบบุคคลนะครับแล้วก็ลบทั้งหมด ซึ่งผลปรากฏว่าลบคนออกได้อย่างเนียนตาเลยครับส่วนรูปที่2เนี่ยผมจะลบแอร์ที่อยู่ด้านบนนะครับเพียงแต่รอบเนี่ยผมจะใช้วิธีการวาดวงกลมนะ ซึ่งผลปรากฏว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะยังคงเหลือรอยดำๆนิดหน่อยนะครับผมเลยลบอีกรอบ 2 ซึ่งผลปรากฏว่ารอบนี้ลบได้อย่างเนียนเลยครับ และรุ่นนี้นะครับยังมีรีโมทอินฟราเรดด้วยนะ สามารถใช้มือถือ Oppo A5x เป็นรีโมทสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์โทรทัศน์ พัดลมหรือหลอดไฟและยังมีอื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งผมได้ทดลองกับแอร์ที่บ้านแล้วนะ มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ สั่งเปิดหรือปิดได้ สั่งเพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิของแอร์ก็ทำได้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สเปคของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนะครับ panel ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD นะครับขนาดของหน้าจอ 6.67 นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียด HD Plus นะครับดูคอนเทนต์เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ สีสันของจอสว่างสดใสดีมากนะ รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับ refresh rate ของหน้าจอสูง 90 Hz นะครับใครเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยดูเนียนตาดู smooth ดวงตาอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่ใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆนะ รุ่นนี้มี Sunlight Display นะครับสามารถเพิ่มความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,000 nit นะ คุณสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆไรเดอร์เนี่ยน่าจะชอบนะ ส่วนใครที่ต้องการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับรุ่นนี้รองรับการแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับคุณจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบนด้านล่างก็ได้นะ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็รองรับได้เช่นเดียวกันนะครับและในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 2 แอปนะ ซึ่งแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับและรุ่นนี้ยังมีโหมดถนอมสายตามาให้คุณใช้งานด้วยนะ สามารถปรับความเข้มของเอฟเฟกต์ได้นะครับจะเอาส้มมากหรือว่าส้มน้อยนะ หรือใครชอบอ่านอีบุ๊กนะ ปรับให้เป็นแบบขาวดำก็ได้นะครับ ช่วยถนอมสายตาได้ดีมากๆ ส่วนใครที่ชอบในส่วนของธีมสีมืด รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมครับ มาถึงเรื่อง CPU กันแล้วนะครับทุกคน รุ่นนี้ได้ชิปเซตเป็นตัว Snapdragon 6s 4G Gen 1 นะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 610 นะคะแนน AnTuTu เนี่ยผม test มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ 84,993 คะแนนเลยครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ยาวนานถึง 36 เดือนเลยครับ การใช้งานเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปสายโซเชียลมากกว่านะครับ เล่นไลน์เล่นเฟซดูหนังดู Netflix อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมอาจจะแนะนำให้คุณปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะ ก็พอเล่นได้อยู่ ซึ่งเกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะมีเกมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ เกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะครับทุกคน ซึ่งก่อนการเล่นเกมเนี่ยมีแถบด้านข้าง Hyper Boost เพื่อปรับการทำงานของ CPU และ GPU ก่อนการเล่นเกมได้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 3 โหมดนะ ก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานต่ำโหมดสมดุล และโหมด Pro Gamer นะครับ ซึ่งผมจะเลือกมาที่โหมดนี้นะ ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกเกมนะครับ กราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะ ระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเหมาะกับตัว CPU เลย ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยเอาตามตรงก็อยู่ในระดับพอเล่นได้นะครับ คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับมือถือในราคาประมาณ 4,000 บาทนะครับ ส่วนอาการ lag ระหว่างการเล่นเกมเนี่ยอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ lag จนถึงเกมค้างอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 7.5 คะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่ 2 จะเป็นเกม ROV นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆเนี่ยผมปรับตามนี้เลยครับสำหรับเกม ROV นะครับปรับกราฟิกแบบนี้ผมว่าเหมาะกับตัว CPU เลยนะ เล่นได้ลื่นเกินคาดเลย โอเค คือ frame rate เนี่ยมันร่วงลงมาแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ โดยในช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 57 ถึง 59 ประมาณนี้นะ แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆนะครับ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ 59 60 61 ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ผมขอแนะนำให้ปรับการแสดงผลเป็นแบบต่ำนะ จะเล่นได้ลื่นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน flicker touch ของจอไม่แย่นะ เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือว่า touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเทียบกันในความลื่นเต็ม 10 เนี่ยผมให้ไป 7.5 คะแนนเลยครับ มาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับ Oppo A5x เนี่ยมาพร้อมกับแรม4 กิกนะครับทุกคนสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก4 กิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่8 กิกเลยครับในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ 128 กิกนะครับทุกคนซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 538 เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 280 เมกต่อวินาทีนะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอรองรับ micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่1เทราไบต์เลยครับมาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนกล้องหน้าหรือว่ากล้องเซลฟี่เนี่ยความละเอียดได้มาที่5ล้านพิกเซลนะครับความเข้ารูรับแสง f 2.2 นะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะ ถ้าเราไปเทียบกับตัวรุ่นเก่าอย่างตัว A3X เนี่ยรุ่นก่อนหน้าได้เพียงแค่ 8 ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะ รอบนี้ต้องบอกว่าอัปเกรดความคมชัดของกล้องขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ IR นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟล์การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของกล้องหน้าก็แล้วกันนะครับ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยที่ผม test มาจะมีโหมดรูปถ่ายนะครับ แล้วก็จะเป็นโหมดรูปคนนะครับ ซึ่งโหมดรูปถ่ายเนี่ยจะมีในส่วนของ HDR มาให้ใช้งานด้วยนะ ส่วนโหมดรูปคนเนี่ยจะไม่มี HDR นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางรูปโทนสีโทนแสงอาจมีความแตกต่างกันบ้างนะ ส่วนการเกลี่ยผิวนะครับรุ่นเนี้ยถือว่าเกลี่ยผิวได้เนียนสวยตามแบบฉบับของ Oppo เลยนะ ค่า Beauty เนี่ยผมปรับมาที่ประมาณ 60% นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันเนียนเวอร์จนเกินไปเนี่ยสามารถปรับลดค่า Beauty ได้นะครับ และรุ่นเนี้ยยังสามารถปรับแก้ม จมูก ตา และคางได้ด้วยนะ สีสันของภาพเนี่ยสว่างสดใสดีมาก มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยถ้าเรามาเทียบกับตัว A3X รุ่นก่อนหน้าตัว A5X เนี่ยจะดีกว่านะ เพราะกล้องหลังเนี่ยอัพความละเอียดจาก 8 ล้านพิกเซลขึ้นมาเป็น 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับและสามารถถ่ายได้ทั้งโหมดรูปถ่ายและโหมดรูปคนเลยครับ skin tone ของผิวเนี่ยถือว่าสวยเลยนะ ผิวเนียนและละมุนมากนะครับผมว่าทำได้ใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่างตัว A5 Pro เลยครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยกล้องหลังอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีครับ มือถือระดับเริ่มต้นถ่ายได้เท่านี้ผมว่าไม่แย่นะ และอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะครับ เพราะถ้าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถือว่าถ่ายได้ชัดเลยแหละ สีสันวิดีโอสว่างสดใสเกินคาดเลยครับ ตอนแรกคิดว่าสีจะจืดๆซะอีกนะ มุมมองวิดีโอเนี่ยได้ประมาณนี้ไม่แคบนะครับ และความละเอียดเนี่ยไม่สามารถใช้โหมด Beauty ได้นะ โหมด Beauty เนี่ยจะรองรับอยู่ที่ 720p 30 frame rate เท่านั้นครับ มาถึงเรื่องงานลำโพงกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน 1 ตัวนะครับ แต่ว่ามี Ultra Volume Mode นะครับมาให้คุณใช้งานด้วย คุณสามารถเพิ่มระดับความดังให้ไปจนถึง 300% ได้ สามารถปรับโหมดเสียงได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับ ซึ่งโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมด smart นะ โหมดที่ 2 เป็นโหมดโรงละครนะครับ โหมดที่ 3 จะเป็นโหมดเกม และโหมดที่ 4 จะเป็นโหมดเพลงนะครับ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนาวคืนเดือนมนอับแสงอ่อนแรงเมื่อคิดถึงกัน ภาพความจำน้องยังผูกพัน อายคิดฮอดกันบ่น้อไอ้สายอายเอ้ยหนาวลมพัดกายวอน บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง แล้วคงมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android 15 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน15 Lite นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะ ก็คือ Wi-Fi 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ โดยที่ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์เลยครับ ชิ้นที่ 2 จะเป็นสาย USB นะซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะครับ ส่วนชิ้นที่ 3 เนี่ยจะเป็นเคสนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเป็นสีขาวเนี่ยเคสจะเป็นแบบใสนะครับ ส่วนถ้าตัวเครื่องสีน้ำเงินเนี่ยเคสที่เขาให้มาจะเป็นสีดำนะ และชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นฟิล์มใสนะครับ ซึ่งเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ ในส่วนของราคานะครับ Oppo A5x ความจุ RAM 4 ROM 128 กิกเนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ 3,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเนี่ยใครที่เน้นในเรื่องของความอึดถึกทนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัว OPPO Pad SE กันบ้างนะครับ ดีไซน์นี่คือบางเฉียบมีสไตล์แถมพกพาง่ายอีกต่างหากนะครับ โดยที่รุ่นนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับ โดยที่สีแรกเนี่ยจะเป็นสี Twilight Blue นะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสี Starlight Silver นะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 530 กรัมนะ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยอยู่ที่ 7.39 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้บางเฉียบ มากๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของตัว OPPO Pad SE กันบ้างนะครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่อง ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะว่างเปล่านะครับไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีลำโพงตัวที่ 1 และตัวที่ 2 นะครับแล้วก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะตามมาด้วยไมค์นะครับด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไมค์ตัวที่2นะครับแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม power นะครับแล้วก็จะมีตัวลำโพงที่ 3 และตัวที่ 4 นะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับดีไซน์บางเฉียบขนาดนี้แต่คุณได้แบตเตอรี่มากถึง 9,340 มิลลิแอมป์เลยนะซึ่งต้องบอกว่าให้แบตเตอรี่มาเยอะมากๆนะครับผมเองเนี่ยได้ลองมีโอกาสได้ใช้งานจริงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแบตมันอึดมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าดูหนังมาดูกันที่การ test ในเรื่องของการดูหนังเล่นเกมกันหน่อยนะครับโดยที่ผมเนี่ยได้ลองดูหนังประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผมเปิดแสงหน้าจอ 50% นะส่วนเสียงเนี่ยก็เปิดประมาณ 50% นะครับผลปรากฏว่าดูหนัง 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ 6% เท่านั้นเองนะโอ้โหต้องบอกว่าจัดการแบตเตอรี่ได้ดีมากนะครับ คราวนี้มาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างนะแสงหน้าจอเนี่ยผมเปิด 50% เหมือนเดิมนะส่วนเสียงเนี่ยเปิด 50% เช่นเดียวกันนะครับผลปรากฏว่าเล่นเกม 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่อึดมากลดลงไปแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครกำลังมองหาแท็บเล็ตที่สามารถตอบโจทย์ได้แบบยาวนานนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ย OPPO Pad SE รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบจอสมมาตรนะครับก็คือขอบของหน้าจอทั้ง4ด้านเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD นะครับขนาดของหน้าจอใหญ่มากนะอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ Resolution ของหน้าจออยู่ที่ 1920 คูณ 1200 นะครับหน้าจอของรุ่นนี้นะครับได้รับการรับรองจาก TUV Rheinland ด้วยนะว่าแสงสีฟ้าต่ำนะครับช่วยถนอมสายตาเวลาดูหน้าจอเป็นเวลานานๆได้ดีมากๆนะครับใครที่เป็นคอซีรีส์หรือว่าชอบดูหนังผ่าน Netflix เนี่ยดูหนังได้แบบยาวๆเลยครับไม่เมื่อยล้าสายตาอย่างแน่นอนนะและในส่วนของการดู Netflix เนี่ยรุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 เลยนะหรือว่า Full HD นั่นเองนะครับส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าได้มาดีที่สุดในรุ่นเลยนะเท่าที่ผมได้ลอง test มาหลายๆรุ่นนะครับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 500 nit นะคือคุณสามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับส่วน refresh rate ของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับไถฟีดข่าวกันแบบ ลื่นๆเลยครับในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้สูงสุดอยู่ที่ 2 แอปครับแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับทุกคนคุณภาพของงานลำโพงดีมากนะลำโพงเนี่ยได้มาใช้งานถึง 4 ตัวนะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับ Hi-Res Audio อีกต่างหากนะครับซึ่งสามารถปรับโหมดเสียงต่างๆได้ถึง 4 แบบนะครับโดยที่แบบแรกจะเป็นโหมด smart นะครับโหมดที่2เนี่ยจะเป็นโหมดโรงละครนะครับโหมดที่3เนี่ยจะเป็นโหมดเกมนะส่วนโหมดที่4จะเป็นโหมดเพลงนะครับเท่าที่ผมได้ลองฟังมาเสียงเบสนี่คือดีมากดังชัดดังลึกนะครับได้ยินแบบมีมิติมากๆเลยส่วนเสียงคนร้องเนี่ยเสียงใสเคลียร์มากต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้สี่คืออยากสบตา แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ส่วนใครที่จะซื้อแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับไปฝากให้ลูกให้หลานใช้เนี่ยผมว่าเหมาะเจาะมากๆนะครับเพราะรุ่นนี้มีโหมดจัดแต่งพิเศษสำหรับเด็กนะสามารถเลือกได้ว่าจะให้เด็กเนี่ยเล่นแอปไหนได้บ้างนะครับเราอาจจะให้เด็กใช้แอปกล้องถ่ายรูปคลังภาพ Facebook YouTube และสามารถจำกัดเวลาในการเล่นต่อวันได้ด้วยนะครับจะมีให้เลือกตั้งแต่ 15 นาที 30 นาที 45 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนะครับและถ้าหากว่าลูกหลานของเรานะครับจะออกไปที่แอปอื่นหรือออกจากโหมดเด็กเนี่ยก็จะต้องใส่รหัสผ่านก่อนทุกครั้งทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับถือว่าได้มาดีเลยนะรุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio G100 นะครับเป็นชิปเซ็ตตัวใหม่เลยนะสถาปัตยกรรมเนี่ยเพียงแค่ 6 นาโนเมตรเท่านั้นเองในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali G57 MC2 นะครับคะแนน AnTuTu เนี่ยผม test มาให้เรียบร้อยแล้วนะอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าคะแนนนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมขอแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำหรือแบบกลางนะจะเล่นได้ลื่นกว่าการปรับแบบสูงนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าคุณเน้นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงสายโซเชียลเนี่ยบอกได้เลยว่าการประมวลผลต่างๆทำได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับซึ่งเกมที่ผม test มาให้ดูเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเนี่ยเหมาะกับตัว CPU เลยเล่นได้ลื่นมากไม่หน่วงไม่ lag และสิ่งที่ผมได้เปรียบมากๆกับการใช้ Oppo Pad SE เล่นเกมนะครับนั่นก็คือพอจอมันใหญ่เนี่ยมันก็เลยทำให้การมองเห็นศัตรูจากระยะไกลเห็นได้ชัดกว่าการใช้มือถือเล่นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเทียบกันในความลื่นเนี่ยเต็ม 10ผมให้ไป 8.5 คะแนนเลยครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของแรมกับรอมนะครับทุกคนนะรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม4 กิกนะครับสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก4 กิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่8 กิกเลยทีเดียวนะครับแรมเนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะรอมของรุ่นนี้ให้มาที่128 กิกนะครับที่เด็ดคือรอมเนี่ยเป็นแบบ UFS 2.2 อีกต่างหากนะครับซึ่งผมเอง test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 1044 เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนอยู่ที่ 934 เมกต่อวินาทีครับคราวนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนโดยที่กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับพร้อมกับรูรับแสง f 2.2 นะส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่5ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับรูรับแสง f 2.2 นะครับรุ่นเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งนะเขามี AI ติดเครื่องมาให้คุณใช้งานด้วยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับมี AI Eraser นะครับสามารถลบคนได้ด้วยนะซึ่งโหมดลบเนี่ยมี3แบบนะแบบแรกก็คือโหมดวาดวงกลมนะครับโหมดที่2เป็นโหมดทาสีทับนะโหมดที่3เป็นแบบลบบุคคลนะครับผมเองก็จะเลือกมาที่โหมดนี้นี่แหละซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลบคนออกได้อย่างเนียนตาเลยครับ และรุ่นนี้ยังมี AI Photo Remaster นะครับ retouch ภาพได้อย่างง่ายเลยนะบนหน้าจอที่มีขนาดใหญ่จะเลือก retouch แบบ auto ก็ได้หรือจะเลือกแบบปรับเองก็ได้นะสามารถปรับความเนียนของผิวได้หรือจะปรับหน้าเรียวก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยก็จะรองรับ Wi-Fi ได้ 2 ความถี่นะ ก็คือ Wi-Fi 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับส่วนเวอร์ชัน Android เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Android 15 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน 15.0 นะครับ ส่วนการวางจำหน่ายนะครับทุกคน OPPO Pad SE เนี่ยมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 แบบนะ ก็คือแบบแรกเนี่ยแบบ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยจะเป็นแบบ LTE นะ ซึ่งในรุ่นของ Wi-Fi นะครับมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีเงินนะหรือสี Starlight Silver นั่นเองนะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะหรือสี Twilight Blue นะครับในส่วนของรุ่น LTE นะครับสีที่วางจำหน่ายจะเป็นสีเงินนะหรือว่าสี Starlight Silver นะครับส่วนราคาจำหน่าย OPPO Pad SE เนี่ยถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi ความจุ RAM 4 ROM 128 กิกเนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะและสำหรับ OPPO Pad SE รุ่น LTE เนี่ยขอให้ทุกคนรอติดตามได้ในเร็วๆนี้นะครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Oppo A5x และ OPPO Pad SE ใครที่กำลังมองหามือถือที่อึดถึกทนตกไม่แตกนะ ผมขอแนะนำ Oppo A5x เลยครับ รับรองได้เลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะ ส่วนใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่จอใหญ่แบตอึดนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเจ้าตัว OPPO Pad SE รุ่นนี้นี่แหละ ดูคอนเทนต์ต่างๆ นี่คือว่าชัดเต็มตามากๆ สีสันของจอก็สว่างสดใสดีมากๆ เช่นเดียวกันนะครับแถมในเรื่องของระบบเสียงนะ ถ้าใครเน้นดูหนังเนี่ย ผมอยากจะให้มาลองฟังเสียงตัวนี้จริงๆนะ คือระบบเสียงของเขาเนี่ยดีมาก เสียงก็คือเบสแน่น ส่วนเสียงคนร้องก็แบบว่าใสเคลียร์มากๆเลยนะครับ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ และคุณสนใจสินค้าเนี่ย คุณสามารถสั่งซื้อผ่าน Product Tag ที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ